สวัสดีครับแฟนลูกหนังพอดแคสต์ทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่รายการเจาะลึกปืนใหญ่ ถอดรหัสอนาคตเอมิเรตส์รายการพอดแคสต์ที่จะพาทุกท่านดำดิ่งสู่ทุกแง่มุมของทีมอาร์เซนอลยิ่งกว่าที่เคย อือหือ วันนี้เรามีเรื่องร้อนๆ ประเด็นเด็ดๆ มาเสิร์ฟกันแบบจัดเต็ม ชนิดที่ว่าต้องรีบมาฟังกันเลยทีเดียวครับ ใครที่เป็นสาวกปืนใหญ่เตรียมตัวให้ดี เพราะวันนี้เราจะมาพูดถึงข่าวคราวที่อาจจะกำหนดอนาคตของสโมสรไปอีกหลายปีแสงเลยทีเดียวครับ อนาคตที่สดใส สัญญาใหม่ สองซูเปอร์สตาร์และเสียงร่ำลือจากวงใน เริ่มต้นกันที่ข่าวที่ทำให้แฟนๆ ปืนใหญ่ทั่วโลกต้องยิ้มแก้มปรีกันเป็นแถว นั่นก็คือเรื่องราวของสองดาวเตะคนสำคัญ อย่าง Bukayo Saka ผู้เล่นตำแหน่งปีกตัวเก่ง และ William Saliba ผู้เล่นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กจอมแกร่ง ที่มีข่าวออกมาว่ากำลังจะได้รับการขยายสัญญาฉบับใหม่ ระยะยาวกับสโมสรอาร์เซนอลของเรานี่เองครับ โอ้โห นี่มันข่าวดีอะไรขนาดนี้ จริงเหรอครับเนี่ย ลองคิดดูนะครับว่าการที่ทั้งคู่จะจรดปากกาเซ็นสัญญาอยู่กับทีมไปอีกนานๆนั้น มันมีความหมายมากแค่ไหนสำหรับอาร์เซนอลแล้วสองคนนี้ถือเป็นหัวใจสำคัญของทีมเลยก็ว่าได้ครับ พวกเขาไม่ใช่แค่ผู้เล่น แต่เป็นสัญลักษณ์ เป็นอนาคตของสโมสร เป็นคนที่แฟนบอลรักและเชื่อมั่นอย่างสุดหัวใจ ไม่ว่าจะเป็นพลังขับเคลื่อนจากเกมรุกของ Bukayo Saka หรือความมั่นคงในเกมรับของ William Saliba ทั้งคู่ล้วนสร้างความแตกต่าง และยกระดับทีมขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดในหลายฤดูกาลที่ผ่านมา การที่ผู้จัดการทีมอย่างมิเกล อาร์เตต้าพยายามอย่างหนักที่จะรั้งผู้เล่นคนสำคัญไว้กับสโมสร มันแสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนของเขาในการสร้างทีมที่แข็งแกร่งและยั่งยืน Arteta คงมองเห็นแล้วว่า การมีนักเตะเหล่านี้เป็นแกนหลัก จะช่วยให้ทีมไปถึงเป้าหมายสูงสุดได้อย่างแน่นอน ใครจะไม่อยากเก็บขุมทรัพย์ล้ำค่าเหล่านี้ไว้กับตัวล่ะครับ จริงไหมครับสำหรับสถานการณ์ของ Bukayo Saka ผู้เล่นตำแหน่งปีกชาวอังกฤษคนนี้ ดูเหมือนจะไม่มีข้อสงสัยในเรื่องอนาคตของเขาเท่าไหร่นัก ตัวของเขาเองเคยออกมาประกาศอย่างชัดถ้อยชัดคำเมื่อต้นปีว่า เขาอยากจะคว้าชัยชนะในเสื้อตราสโมสรแห่งนี้ อือหือ ได้ยินแบบนี้แฟนบอลก็ใจชื้นกันไปเป็นแถบๆเลยนะครับ ไม่ต้องลุ้นไม่ต้องกังวลอะไรมาก เพราะดาวเตะคนสำคัญของเรา หัวใจเป็นสีแดงเพลิงของอาร์เซนอลเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์การที่นักเตะที่มีความสามารถระดับโลกอย่างซาก้า มีความมุ่งมั่นและผูกพันกับสโมสรขนาดนี้ มันเป็นสิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้เลยนะครับ ลองนึกภาพดูสิครับว่า ถ้าเขาได้ชูถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกในชุดของอาร์เซนอลจริง ๆ มันจะเป็นภาพที่สวยงามและน่าจดจำขนาดไหน นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของสัญญา แต่เป็นเรื่องของความภักดี ความฝัน และความเชื่อมั่นที่นักเตะมีต่อสโมสร และสโมสรก็มีต่อนักเตะคนสำคัญเช่นกัน แต่ในทางกลับกัน สถานการณ์ของ William Saliba ผู้เล่นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กชาวฝรั่งเศสคนนี้ กลับมีความน่าสนใจและเป็นที่พูดถึงมากกว่าเล็กน้อย มีข่าวลือและกระแสคาดการณ์เรื่องอนาคตของเขามาระยะหนึ่งแล้วครับ อาจเป็นเพราะฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นสะดุดตา จนไปเตะตาบรรดาสโมสรยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรป โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรอัลมาดริด สโมสรจากประเทศสเปน ที่มีข่าวว่ากำลังให้ความสนใจในตัวซาลิบาอย่างใกล้ชิด จุดประสงค์ของทีมราชันชุดขาว ก็คือต้องการดึงตัวเขาไปร่วมทีมแบบไม่มีค่าตัว เมื่อสัญญากับอาร์เซนอลหมดลงในปี สองพันยี่สิบเจ็ด โอ้โห คิดดูสิครับว่าถ้าซาลิบาย้ายไปแบบฟรีๆ มันจะเป็นความสูญเสียที่ใหญ่หลวงขนาดไหนสำหรับอาร์เซนอล นี่มันไม่ใช่แค่การเสียผู้เล่นคนสำคัญไป แต่ยังเป็นการเสียเงินมหาศาลที่ควรจะได้จากการขายนักเตะระดับโลกอีกด้วยนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับ เพราะล่าสุดมีข่าวดีสุดๆ หลุดออกมาจากแหล่งข่าววงในของอาร์เซนอลที่ชื่อว่า Hand of Arsenal ซึ่งเป็นแหล่งข่าวที่ขึ้นชื่อเรื่องความแม่นยำ และเคยให้ข้อมูลการย้ายทีมได้ก่อนใครหลายครั้ง แหล่งข่าววงในสุดปรึกคนนี้ได้ออกมาใบ้แล้วครับว่า การเจรจาสัญญาเป็นไปอย่างราบรื่น และอันเดรียเบต้าผู้อำนวยการกีฬาของอาร์เซนอลกำลังจะรั้งสองซูเปอร์สตาร์นี้ให้อยู่กับทีมด้วยสัญญาฉบับใหญ่ โอ้โห พอได้ยินแบบนี้แฟนๆ ก็โล่งใจไปตามๆกันเลยใช่ไหมครับ ความเชื่อมั่นในตัวอันเดรียเบต้าผู้อำนวยการกีฬาคนเก่งของเราก็ยิ่งเพิ่มขึ้นอีกเป็นกอง เพราะเขาเป็นคนสำคัญในการปิดดีลใหญ่ๆ และทำให้ทีมมีเสถียรภาพมากขึ้น การที่ Hand of Arsenal ออกมาให้ข่าวในทิศทางบวกแบบนี้ มันยิ่งเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับข่าวนี้เข้าไปอีกนะครับ เพราะจากประวัติที่ผ่านมาแหล่งข่าวรายนี้พิสูจน์แล้วว่าข้อมูลของเขามักจะถูกต้องเสมอ สิ่งนี้ทำให้แฟนบอลอาร์เซนอลมีความหวังอย่างมากในระยะยาว ว่าทั้งซาก้าและซาลิบาจะยังคงเป็นกำลังสำคัญของทีมต่อไป และจะช่วยนำพาสโมสรไปสู่ความสำเร็จตามที่หวังไว้ ไม่ต้องกลัวว่าดาวเตะของเราจะโดนทีมใหญ่อื่นๆ มาฉกตัวไปง่ายๆ อีกต่อไปแล้วล่ะครับ นี่มันเหมือนการเสริมเขี้ยวเล็บใหม่ให้กับทีมไปในตัวเลยนะครับ แล้วทำไม William Saliba ถึงเป็นที่ต้องการขนาดนั้น ไม่ใช่เรื่องแปลกใจเลยครับ เพราะเขาถูกจัดให้อยู่ในอันดับ สอง ของผู้เล่นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้โดย สี่สี่สอง อือหือ นี่มันระดับ World Class ชัดๆ เลยนะครับ การที่นักเตะอายุน้อยมีศักยภาพสูงขนาดนี้ มารั้งแนวรับกับอาร์เซนอล มันเป็นรากฐานที่มั่นคงสำหรับความสำเร็จในอนาคตจริง ๆ ครับ ความนิ่ง ความแข็งแกร่ง การอ่านเกม และทักษะการส่งบอลของเขา คือสิ่งที่ทำให้เขาแตกต่าง และทำให้ทีมไม่ต้องเสียสมดุลในเกมรับเลยแม้แต่น้อย นอกจากข่าวดีเรื่องสัญญาของสองซูเปอร์สตาร์แล้ว สโมสรยังคงเดินหน้าจัดการเรื่องสัญญาของผู้เล่นคนอื่นๆ อย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ อย่างเช่น Leandro Trossard ที่แม้จะยังไม่ต่อสัญญาที่หมดอายุในปี สองพันยี่สิบเจ็ด แต่เขาก็ได้รับการขึ้นค่าเหนื่อยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่แสดงให้เห็นว่าสโมสรให้ความสำคัญกับนักเตะทุกคนในทีม ไม่ใช่แค่ตัวหลักเท่านั้น แต่รวมถึงผู้เล่นที่มีบทบาทสำคัญในการช่วยเสริมทัพ และสร้างความหลากหลายให้กับทีมด้วย ยิ่งไปกว่านั้น อาร์เซนอลยังได้เซ็นสัญญากับนักเตะดาวรุ่งจากศูนย์ฝึก Hale End อย่าง Miles Lewis-Skelly และ Ethan Nwaneri ไปแล้วด้วยนะครับ นี่เป็นการลงทุนในอนาคตของสโมสรอย่างแท้จริง เป็นการแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาเยาวชน ให้ก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักของทีมในวันข้างหน้า ใครจะรู้ครับว่าอีกไม่กี่ปีข้างหน้า เราอาจจะได้เห็นดาวรุ่งเหล่านี้ เฉิดฉายในทีมชุดใหญ่ และเป็นกำลังสำคัญไม่แพ้รุ่นพี่อย่างซาก้า หรือซาลิบาก็เป็นได้ ประเด็นสำคัญที่สุดก็คือ การที่อาร์เซนอลสามารถรั้งผู้เล่นคนสำคัญไว้ได้ มันเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนไปยังคู่แข่ง และนักเตะคนอื่นๆว่า สโมสรกำลังสร้างโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่ มีความทะเยอทะยาน และพร้อมที่จะก้าวขึ้นไปท้าทายความสำเร็จในระดับสูงสุด ไม่ใช่แค่การเป็นทีมที่ดี แต่เป็นการเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมที่สุด อือหือ เรื่องบาดเจ็บที่เกือบทำเอาใจหายใจคว่ำซาก้าพัก แต่ซาลิบากลับมาแล้ว วกกลับมาที่สถานการณ์ล่าสุดกันบ้างนะครับ ในช่วงพักเบรกทีมชาติที่ผ่านมา แฟนๆอาร์เซนอลหลายคนคงต้องลุ้นกันตัวโก่ง เมื่อมีข่าวว่าทั้ง Bukayo Saka และ William Saliba ต่างก็ได้รับบาดเจ็บไปพร้อมๆกัน โอ้โห อะไรจะปวดใจขนาดนั้น นี่มันเหมือนโดนทุบหม้อข้าวไปพร้อมกันสองใบเลยนะครับสำหรับ Bukayo Saka ผู้เล่นตำแหน่งปีกคนสำคัญของเรา ได้รับบาดเจ็บแฮมสตริงระหว่างเกมพรีเมียร์ลีกที่อาร์เซนอลเปิดบ้านเอาชนะลีดส์ยูไนเต็ดไปอย่างถล่มทลายด้วยสกอร์ ห้าต่อศูนย์ เป็นชัยชนะที่สวยงาม แต่ก็ต้องแลกมาด้วยอาการบาดเจ็บของดาวเตะคนสำคัญ นี่มันช่างน่าเสียดายจริงๆนะครับ เพราะซาก้าเป็นนักเตะที่สร้างสรรค์เกมรุก และเป็นความหวังในการทำประตูให้กับทีมมาโดยตลอด การที่เขาต้องพักไปนั้น ส่งผลกระทบต่อแผนการเล่นของทีมอย่างแน่นอน ส่วน William Saliba ผู้เล่นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กคนเก่งของเรา ก็ได้รับบาดเจ็บตั้งแต่ช่วงต้นเกม ในนาทีที่ สี่ ของการแข่งขัน ในแมตช์ที่อาร์เซนอลบุกไปเยือนลิเวอร์พูลที่สนามแอนฟิลด์และพ่ายแพ้กลับมาด้วยสกอร์ หนึ่งต่อศูนย์ การที่ซาลิบาต้องออกจากสนามไปอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้เกมรับของทีมดูเหมือนจะเสียสมดุลไปไม่น้อย ซึ่งอาจเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ทีมพ่ายแพ้ไปในเกมนั้นก็เป็นได้นะครับ ใครจะไปรู้ แต่ข่าวดีก็คือ ผู้จัดการทีมมิเกล อาร์เตต้าได้ออกมาคลายความกังวลของแฟนบอลเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของ William Saliba โดยยืนยันว่าผู้เล่นตำแหน่งกองหลังชาวฝรั่งเศสคนนี้ ได้ลงฝึกซ้อมแล้วเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา และพร้อมที่จะลงสนามในเกมที่จะพบกับ Nottingham Forest ในสุดสัปดาห์นี้ อือ หืม ได้ยินแบบนี้แฟนๆ ก็เฮกันลั่นเลยสิครับ เหมือนยกภูเขาออกจากอกเลยทีเดียว การกลับมาของซาลิบานั้นมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อความแข็งแกร่งในแนวรับของอาร์เซนอล เพราะเขานำพาความมั่นคงและเชื่อมั่นมาสู่แผงหลังของทีมได้เสมอ นี่มันเขี้ยวเล็บสำคัญที่ขาดไปไม่ได้จริง ๆ นะครับ อย่างไรก็ตามสำหรับ Bukayo Saka ผู้เล่นตำแหน่งปีกจอมลากเลื้อย จะยังคงไม่พร้อมลงสนามในเกมที่จะพบกับ Nottingham Forest เนื่องจากอาการบาดเจ็บแฮมสตริงยังไม่หายดี นี่เป็นเรื่องที่น่าเสียดาย แต่ก็ต้องเข้าใจว่าสุขภาพของนักเตะต้องมาเป็นอันดับแรกเสมอ การเร่งกลับมาลงสนามเร็วเกินไปอาจทำให้อาการบาดเจ็บแย่ลงได้ ใครจะอยากให้ซูเปอร์สตาร์ของเราต้องพักยาวล่ะครับ การที่ไม่มีซาก้าในแนวรุก อาจทำให้ทีมต้องปรับแผนการเล่นเล็กน้อย และอาจส่งผลต่อมิติในการเข้าทำประตูของทีม แต่ก็หวังว่าผู้เล่นคนอื่นๆ จะก้าวขึ้นมาทดแทน และทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ อือหือ ร้อนระอุ Arteta ยอมรับลิเวอร์พูลคือทีมที่แกร่งที่สุดในพรีเมียร์ลีก ใครจะหยุดทีมนี้ได้ มาถึงประเด็นที่ร้อนระอุที่สุดในวันนี้กันเลยครับ นั่นก็คือมุมมองของผู้จัดการทีมอาร์เซนอลอย่างมิเกล อาร์เตต้าที่มีต่อคู่แข่งแย่งแชมป์อย่างลิเวอร์พูล โอ้โห Arteta ออกมาให้สัมภาษณ์แบบตรงไปตรงมา ชนิดที่ว่าทำเอาหลายคนต้องหันขวับเลยทีเดียว เขากล่าวว่าลิเวอร์พูลได้รวมรวมขุมกำลังที่แข็งแกร่งที่สุดในพรีเมียร์ลีกแล้วอย่างแน่นอน โอ้โห นี่มันคำพูดที่ออกจากปากของคู่แข่งโดยตรงเลยนะครับ ไม่ธรรมดาจริง ๆ แล้วทำไม Arteta ถึงยอมรับแบบนั้นล่ะครับ สาเหตุหลักๆ ก็มาจากการเสริมทัพที่น่าทึ่งของลิเวอร์พูลนั่นเองครับ ลองคิดดูสิครับว่าลิเวอร์พูลทุ่มเงินไปกว่า สี่ร้อย ล้านปอนด์ในการเสริมทีม ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงมากๆ
แม้ว่ายอดใช้จ่ายสุทธิอาจจะน้อยกว่าอาร์เซนอลเล็กน้อยที่เซ็นสัญญาผู้เล่น แปด คนก็ตาม แต่สิ่งที่สำคัญกว่าจำนวนเงินที่ใช้ไป ก็คือคุณภาพของนักเตะที่พวกเขาดึงเข้ามาครับลิเวอร์พูลได้ทำลายสถิติค่าตัวในการย้ายทีมของสโมสรถึง สอง ครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้ ครั้งแรกคือการคว้าตัวฟลอเรียน เวิร์ตซ์ผู้เล่นจากไบเออร์เลเวอร์คูเซนเข้ามาร่วมทีมด้วยค่าตัวที่อาจสูงถึง หนึ่งร้อยสิบหก ล้านปอนด์ อือหือ นี่มันตัวเลขที่ทำเอาตาลุกวาวเลยนะครับ และยังไม่จบแค่นั้นครับ ในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขาย พวกเขาก็เดินหน้าทุ่มเงินอีก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวอเล็กซานเดอร์ อิซาคเข้ามาเสริมทัพอีกคน นี่มันเหมือนการเสริมเขี้ยวเล็บใหม่ที่คมกริบสุดๆเลยนะครับ Arteta ถึงกับเอ่ยปากว่า พวกเขาได้ผู้เล่นที่เด็ดขาดที่สองคนที่อยู่ในตลาดซื้อขายยุโรป อิซาคและเวิร์ตซ์และพวกเขาทำได้ดีมากในการทำเช่นนั้น พวกเขาแข็งแกร่งมากๆ และเราต้องกลับมาดูตัวเองว่าเราต้องทำอะไรบ้างในแง่ของความสามารถเพื่อที่จะดีกว่าพวกเขา นี่เป็นการยอมรับจากก้นบึ้งของหัวใจเลยนะครับ ว่าลิเวอร์พูลมาแรงจริง ๆ การที่ได้นักเตะระดับท็อปที่สามารถเปลี่ยนเกมได้มาร่วมทีมถึง สอง คน มันยกระดับทีมขึ้นไปอีกขั้นอย่างไม่ต้องสงสัยเลยครับ ใครจะหยุดทีมที่มีผู้เล่นเด็ดขาดแบบนี้ได้ล่ะครับ ผลงานของลิเวอร์พูลในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลก็เป็นเครื่องยืนยันคำกล่าวของ Arteta ได้เป็นอย่างดีนะครับ พวกเขาเริ่มต้นฤดูกาลได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยการคว้าชัยชนะ สาม เกมแรกไปทั้งหมด และหนึ่งในนั้นก็คือการบุกเอาชนะอาร์เซนอลของเรา หนึ่งต่อศูนย์ ที่แอนฟิลด์ก่อนช่วงพักเบรกทีมชาติ นี่มันเป็นฟอร์มที่ร้อนระอุจริง ๆ นะครับ แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของขุมกำลังใหม่ ที่ผนึกกำลังกับผู้เล่นเก่าได้อย่างลงตัว และพร้อมที่จะเดินหน้าล่าความสำเร็จ เมื่อถูกถามว่ามันจะยากแค่ไหนที่จะหยุดลิเวอร์พูล Arteta ก็ให้มุมมองที่น่าคิดนะครับว่า มันไม่ใช่แค่เรื่องของลิเวอร์พูลเท่านั้น แต่เป็นลีกโดยรวม และมันจะยากแค่ไหนกับระดับที่เป็นอยู่ ที่จะรักษาความสม่ำเสมอ และชนะจำนวนแมตช์ที่คุณต้องการ เพื่อที่จะมีสิทธิ์คว้าแชมป์ได้ นั่นจะเป็นวิ่งมาราธอนที่ยาวนานสำหรับเราทุกคน อือหือ นี่มันเหมือนการบอกว่าการแข่งขันในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ จะดุเดือดเลือดพล่านกว่าเดิมเป็น สิบ เท่าเลยนะครับ ทุกทีมต่างก็พัฒนาศักยภาพของตัวเองขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง และความสม่ำเสมอคือปัจจัยสำคัญที่จะชี้ขาดว่าใครจะได้เป็นแชมป์ ลองย้อนกลับไปดูฤดูกาลที่แล้ว อาร์เซนอลจบฤดูกาลตามหลังลิเวอร์พูลถึง สิบ แต้มนะครับ ตัวเลข สิบ แต้มนี้มันไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่มันคือช่องว่างของความแข็งแกร่ง และประสบการณ์ในการลุ้นแชมป์ การที่ Arteta ออกมาพูดแบบนี้ อาจจะเป็นการกระตุ้นลูกทีมไปในตัวด้วยว่า อย่าเพิ่งเหลิงกับผลงานที่ดีในช่วงต้นฤดูกาล แต่ต้องตระหนักถึงความแข็งแกร่งของคู่แข่ง และต้องพยายามให้มากกว่าเดิมเป็นร้อยเท่า เพื่อที่จะก้าวข้ามช่องว่างนั้นไปให้ได้ มุมมองส่วนตัว เมื่ออาร์เซนอลเผชิญหน้ากับความท้าทายครั้งใหญ่ เอาละครับ แฟนๆอาร์เซนอลที่รักทุกท่าน มาถึงช่วงเวลาที่เราจะมาเจาะลึกวิเคราะห์สถานการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นแบบจัดเต็ม ด้วยมุมมองส่วนตัวของผมเองนะครับ อือหือ ข่าวคราวทั้งหมดที่เราได้พูดคุยกันไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสัญญาใหม่ของสองซูเปอร์สตาร์อย่าง Bukayo Saka และ William Saliba อาการบาดเจ็บของพวกเขาไปจนถึงคำกล่าวอันหนักแน่นของผู้จัดการทีมมิเคล อาร์เตต้าที่ยกให้ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในลีก ทั้งหมดนี้มันกำลังบอกเล่าเรื่องราวของอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้ได้อย่างน่าสนใจและน่าติดตามอย่างยิ่งครับ เริ่มต้นที่ข่าวดีที่สุดก่อนเลย นั่นคือเรื่องของสัญญาใหม่ของซาก้าและซาลิบาสำหรับผมแล้วนี่ไม่ใช่แค่การเซ็นสัญญากับนักเตะ แต่เป็นการยืนยันถึงปรัชญาและวิสัยทัศน์ของสโมสรอย่างแท้จริงครับ การที่ทีมสามารถรั้งผู้เล่นระดับโลกที่มีศักยภาพสูง อายุอย่างน้อยไว้ได้ มันเป็นการสร้างรากฐานที่แข็งแกร่ง และมั่นคงสำหรับอนาคตของสโมสรไปอีกหลายปีแสงข้างหน้าเลยนะครับ ลองนึกภาพดูสิครับว่าถ้าซาก้าซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในเกมรุก และซาลิบาผู้เป็นเสาหลักในเกมรับ ย้ายออกไปพร้อมกัน หรือมีข่าวลือการย้ายทีมที่ไม่จบไม่สิ้น มันจะส่งผลกระทบต่อขวัญกำลังใจของทีมและแฟนบอลขนาดไหน แต่พอมีข่าวว่าการเจรจาสัญญาเป็นไปอย่างราบรื่น และผู้อำนวยการกีฬาอันเดรียเบอร์ตากำลังล็อกดาวน์สองซูเปอร์สตาร์นี้ไว้กับสโมสรด้วยสัญญาฉบับใหญ่ มันก็เหมือนการเติมพลังใจให้กับทุกคนที่เกี่ยวข้องกับอาร์เซนอลได้เป็นอย่างดีเลยครับ โดยเฉพาะในกรณีของ William Saliba ที่มีข่าวพัวพันกับสโมสรยักษ์ใหญ่อย่างเรอัลมาดริด การที่ข่าววงในยืนยันว่าทุกอย่างกำลังไปได้สวย ยิ่งทำให้แฟนบอลโล่งอกและภูมิใจในตัวนักเตะและสโมสรเป็นอย่างมาก การที่ซาลิบาถูกยกให้เป็นผู้เล่นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กอันดับ สอง ของโลก มันเป็นเครื่องการันตีถึงคุณภาพของเขา และการที่สโมสรสามารถรั้งผู้เล่นระดับนี้ไว้ได้ มันแสดงให้เห็นถึงความทะเยอทะยาน และศักยภาพของอาร์เซนอลในการเป็นสโมสรชั้นนำของโลกอย่างแท้จริง เนี่ยมันเขี้ยวยักษ์ใหม่ที่พร้อมจะฟาดฟันกับคู่แข่งทุกทีมเลยนะครับ การที่ผู้จัดการทีมมิเคล อาร์เตต้าพยายามอย่างมากในรั้งผู้เล่นคนสำคัญ
มันสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อมั่นในกลุ่มนักเตะชุดปัจจุบัน และความตั้งใจที่จะสร้างทีมที่เน้นความต่อเนื่อง และความเข้าใจในระบบ ลองคิดดูสิครับว่า ถ้าผู้เล่นหลักต้องเปลี่ยนหน้าไปทุกปี ทีมจะหาความลงตัวได้อย่างไร การรักษาแกนหลักไว้จึงเป็นหัวใจสำคัญในการต่อยอดความสำเร็จจากฤดูกาลที่ผ่านมา รวมถึงการเซ็นสัญญากับดาวรุ่งอย่าง Miles Lewis-Skelly และ Ethan Nwaneri และการปรับปรุงสัญญาของ Leandro Trossard สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นชิ้นส่วนสำคัญที่ประกอบกันเป็นภาพใหญ่ของโปรเจกต์อาร์เซนอลที่ Arteta กำลังสร้างขึ้นมาอย่างพิถีพิถัน นี่ไม่ใช่แค่การซื้อมาขายไป แต่เป็นการสร้างมรดกที่ยั่งยืนให้แก่สโมสรครับ แต่ในขณะเดียวกัน ข่าวเรื่องอาการบาดเจ็บของซาก้าและซาลิบา ก่อนช่วงพักเบรกทีมชาติ ก็ทำให้แฟนๆ ต้องกลับมาอยู่บนโลกแห่งความเป็นจริงบ้างนะครับ อือหือ หัวใจจะวายเอา แม้ว่าอาการบาดเจ็บของซาลิบาจะไม่ได้รุนแรงอย่างที่กังวลในตอนแรก และเขากลับมาพร้อมลงสนามในเกมกับ Nottingham Forest แล้ว แต่การที่ Bukayo Saka ยังต้องพักต่อไป มันก็เป็นเครื่องเตือนใจว่าทีมของเรายังคงต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายอยู่เสมอ การขาดผู้เล่นคนสำคัญแม้เพียงคนเดียว ก็อาจส่งผลกระทบต่อผลการแข่งขันได้อย่างมหาศาล โดยเฉพาะในลีกที่การแข่งขันร้อนระอุอย่างพรีเมียร์ลีก ความลึกของขุมกำลังจึงเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งยวด อาร์เซนอลจะต้องแสดงให้เห็นว่าพวกเขาสามารถรับมือกับการขาดหายไปของนักเตะตัวหลักได้ และผู้เล่นคนอื่นๆที่ได้รับโอกาสต้องก้าวขึ้นมาฉายแสงให้ได้นะครับ และประเด็นที่ร้อนแรงที่สุดในวันนี้ก็คือคำกล่าวของมิเกล อาร์เตต้าที่บอกว่าลิเวอร์พูลคือทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในพรีเมียร์ลีก อือหือ นี่มันคำพูดที่ตรงไปตรงมา จนหลายคนอดคิดไม่ได้ว่า Arteta กำลังเล่นสงครามจิตวิทยาหรือไม่ หรือนี่คือการประเมินสถานการณ์ที่เป็นจริงจากคู่แข่งโดยตรงกันแน่สำหรับผมแล้วไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมจิตวิทยาหรือไม่ แต่คำกล่าวนี้มันมีน้ำหนักและสะท้อนถึงความจริงบางอย่างที่ไม่อาจปฏิเสธได้ การที่ลิเวอร์พูลทุ่มเงินมหาศาลกว่า สี่ร้อย ล้านปอนด์และสามารถคว้าตัวผู้เล่นที่เด็ดขาดที่สุด สอง คนในตลาดซื้อขายยุโรป อย่างฟลอเรียน เวิร์ตซ์และอเล็กซานเดอร์ อิซาคเข้ามาร่วมทีมได้ มันเป็นการเสริมเขี้ยวเล็บใหม่ที่น่ากลัวจริง ๆ ครับ เวิร์ตซ์นำมาซึ่งความคิดสร้างสรรค์และวิสัยทัศน์ในแดนกลาง ส่วนอิซักนำมาซึ่งความคมและความอันตรายในแดนหน้า การได้ผู้เล่นระดับนี้มาร่วมทีม จะยกระดับเกมรุก และเกมรับของลิเวอร์พูลให้แข็งแกร่งขึ้นไปอีกขั้นอย่างไม่ต้องสงสัย แล้วใครล่ะครับ จะหยุดทีมที่มีขุมกำลังแข็งแกร่งขนาดนี้ได้ การที่ลิเวอร์พูลเริ่มต้นฤดูกาลด้วยชัยชนะ สาม เกมรวด และสามารถเอาชนะอาร์เซนอลของเรา หนึ่งต่อศูนย์ ที่แอนฟิลด์ได้ มันก็ยิ่งตอกย้ำคำกล่าวของ Arteta ให้มีความน่าเชื่อถือมากขึ้นไปอีก นี่ไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆ แต่มันมีผลงานในสนามเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วนะครับ อาร์เซนอลเองก็ต้องยอมรับว่าฤดูกาลที่แล้วเราจบตามหลังลิเวอร์พูลถึง สิบ แต้ม ซึ่งเป็นช่องว่างที่ต้องทำงานหนักมากเพื่อจะตามให้ทัน คำพูดของ Arteta ที่ว่ามันจะเป็นการวิ่งมาราธอนที่ยาวนานสำหรับเราทุกคน เพื่อที่จะรักษาความสม่ำเสมอ และชนะจำนวนแมตช์ที่จำเป็นต่อการคว้าแชมป์มันเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในธรรมชาติของพรีเมียร์ลีก ลีกแห่งนี้ไม่เคยมีคำว่าง่ายดายไม่มีคำว่าผ่อนปรน ทุกทีมต่างก็มีคุณภาพ และพร้อมจะสร้างเซอร์ไพรส์ได้ตลอดเวลา การจะคว้าแชมป์ได้นั้นไม่ใช่แค่มีผู้เล่นที่ดี แต่ต้องมีทีมสปิริตที่ยอดเยี่ยม การจัดการทีมที่ยอดเยี่ยม และที่สำคัญที่สุดคือความสม่ำเสมอที่เหนือกว่าคู่แข่งทุกทีม หากทีมเสียสมดุลไปเพียงเล็กน้อย ก็อาจส่งผลให้เสียแต้มสำคัญ และหลุดวงโคจรการลุ้นแชมป์ไปได้ง่ายๆเลยนะครับ ดังนั้นแล้วสำหรับอาร์เซนอลของเราในฤดูกาลนี้ ความท้าทายจึงไม่ได้อยู่ที่การต่อสู้กับลิเวอร์พูลเพียงทีมเดียว แต่อยู่ที่การต่อสู้กับมาตรฐานที่สูงขึ้นของลีกโดยรวม การที่ทีมสามารถรั้งผู้เล่นคนสำคัญไว้ได้ มันคือจุดแข็งที่สำคัญที่สุดของเรา มันแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นที่จะไม่ขายนักเตะหลักออกไป และพร้อมที่จะสร้างทีมแห่งอนาคต นี่เป็นการสร้างความมั่นคงในระยะยาวให้กับสโมสรครับ แต่ในขณะเดียวกัน อาการบาดเจ็บของนักเตะและความแข็งแกร่งของคู่แข่งอย่างลิเวอร์พูลก็คือจุดอ่อนหรือความท้าทายที่เราต้องเผชิญและก้าวข้ามไปให้ได้ อาร์เซนอลจะต้องเรียนรู้ที่จะจัดการกับปัญหาอาการบาดเจ็บให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น และต้องหาทางยกระดับทีมขึ้นไปอีกขั้น เพื่อที่จะทัดเทียมหรือเหนือกว่าทีมที่ Arteta เองก็ยอมรับว่าแข็งแกร่งที่สุด ใครจะหยุดทีมที่ร้อนระอุอย่างลิเวอร์พูลได้คำตอบอยู่ที่เราเองนี่แหละครับ การที่ Arteta กล้าที่จะพูดออกมาตรงๆว่าลิเวอร์พูลคือทีมที่แข็งแกร่งที่สุด ผมมองว่านี่ไม่ใช่แค่การชมเชย แต่เป็นการส่งสัญญาณถึงลูกทีมของเขาเอง เป็นการบอกว่านี่คือมาตรฐานเราต้องไปให้ถึง และนี่คือคู่แข่งที่เราต้องเอาชนะให้ได้ มันเป็นการปลุกเร้าให้ทุกคนในทีมตระหนักถึงความยากลำบากของการแข่งขัน และกระตุ้นให้พวกเขามีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา ใครจะยอมแพ้ง่ายๆ
นะครับ ในเมื่อเป้าหมายคือการเป็นแชมป์ ในเกมที่จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ Nottingham Forest ในสุดสัปดาห์นี้ แม้ว่าจะเป็นเกมที่ดูเหมือนจะง่ายกว่าการเจอลิเวอร์พูลแต่ก็ห้ามประมาทเด็ดขาดนะครับ ยิ่งเมื่อเราต้องขาด Bukayo Saka ผู้เล่นตำแหน่งปีกคนสำคัญไป การที่ William Saliba ผู้เล่นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กกลับมาได้ทันเวลา ก็ถือเป็นข่าวดีที่ช่วยให้เกมรับมีความมั่นคงมากขึ้น แต่การสร้างสรรค์เกมรุกก็เป็นอีกหนึ่งโจทย์ที่ทีมต้องแก้ให้ได้ ผู้จัดการทีมมิเกล อาร์เตต้าจะต้องงัดแผนเด็ดอะไรออกมาใช้ เพื่อให้ทีมคว้า สาม แต้มสำคัญในบ้านให้ได้ นี่คือบทพิสูจน์ว่าอาร์เซนอลมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนในการก้าวไปข้างหน้า และพร้อมที่จะต่อสู้เพื่อความฝันในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก ท้ายที่สุดแล้วอาร์เซนอลกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้น และเต็มไปด้วยความหวัง การที่สโมสรสามารถรั้งแกนหลักของทีมไว้ได้ พร้อมกับการลงทุนในดาวรุ่ง และการที่ผู้จัดการทีมมีความชัดเจนในเป้าหมาย และยอมรับความแข็งแกร่งของคู่แข่ง ทั้งหมดนี้บ่งชี้ว่าอาร์เซนอลกำลังเดินหน้าไปในทิศทางที่ถูกต้อง แต่เส้นทางสู่ความสำเร็จนั้นยาวไกลและเต็มไปด้วยอุปสรรค แฟนๆ อย่างเราก็ต้องเป็นกำลังใจให้ทีมเดินหน้าต่อไป ในการวิ่งมาราธอนที่ยาวนานนี้ ให้ทีมก้าวข้ามผ่านทุกความท้าทาย และแสดงให้โลกเห็นว่าปืนใหญ่ตัวนี้มีดีแค่ไหน ทั้งหมดนี้คือการอัปเดตข่าวอาร์เซนอล พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ